ก็มาถึงหมวดใหญ่ที่สอง คือหมวดว่าด้วยการ ตามดูรู้ทันเวทนา ซึ่งเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติตามดูรู้ทันเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือความรู้สึกสบายไม่สบายตลอดจนความรู้สึกที่ เฉยๆซึ่งท่านเรียกว่าไม่สุขไม่ทุกข์ อันนี้ท่านก็จะ ให้ข้อแนะนำวิธีปฏิบัติเช่นบอกว่า เมื่อเสวยเวทนาที่เป็นสุข ก็รู้ชัดว่าเสวยเวทนาที่เป็นสุข ต่อไปก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นว่าเมื่อเสวยเวทนาที่เป็นทุกข์ก็รู้ชัด ว่าเสวยเวทนาที่เป็นทุกข์ เมื่อเสวยเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์คือเฉยๆก็รู้ชัดว่าเสวยเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ ต่อจากนั้นก็ไปถึงว่า เมื่อเสวยเวทนา ที่เป็นสุขแล้วก็เป็นสามิตรเป็นสามิตรก็คือว่าอาศัยอามิตร อาศัยอามิตรก็ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรส ภายนอกมาเป็นเหยื่อล่อ ก็รู้ชัดว่าเสวยเวทนาเป็นสุขที่อาศัยอามิตร หรือว่าเสวยเวทนาที่ เป็นสุข ไม่อาศัยอามิตร เราเรียกว่าเป็นนิรามิตรก็รู้ชัดว่า เสวยเวทนาที่เป็นสุขที่ไม่อาศัยอามิตรอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้เช่นว่าทำสมาธิเนี่ย เมื่อจิตสงบเป็นสมาธินี้เกิดความสุขขึ้นมาสุขนั้นไม่อาศัยอามิตรเพราะไม่ต้องอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสที่เป็นเหยื่อเข้ามาเป็นความสงบภายในเอง แล้วตลอดไปต่อจากนี้ก็มีเรื่องเวทนาที่เป็นทุกข์ที่เป็นสามิตรอาศัยอามิตรที่เป็นนิรามิตรไม่อาศัยอามิตร และก็เวทนาที่เป็นอทุกขมสุขไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆที่ อาศัยอามิตรก็ดีแล้วก็ไม่อาศัยอามิตรก็ดีอันอย่างไหน เวทนาหรือความรู้สึกอันไหนเกิดขึ้นมาก็รู้ชัดตามที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เรียกว่าเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี้ต่อไปก็หมวดที่สาม คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติตามดูรู้ทันจิตใจ ก็คือรู้เท่าทันสภาพจิตของตนเอง อันเนี้ย ท่านก็จะอธิบายแยกแยะออกไปมากมาย มีถึงสิบหก หัวข้อย่อยด้วยกันซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องจำ อาตมาพูดให้ฟังเราก็จะได้ความเข้าใจทีเดียวว่าอ๋อท่านหมายถึงสภาพจิตต่างๆอาตมาจะพูดให้ฟังพอให้ผ่านๆอย่างที่ว่า ว่า จิตมีราคะก็รู้ชัดจิตที่มีราคะจิตไม่มีราคะก็รู้ชัดจิตไม่มีราคะ จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ จิตปราศจากโทสะไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะ ก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะจิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตถึงขั้นระดับฌานก็รู้ชัด ว่าเป็นจิตที่ถึงระดับฌาน จิตที่ไม่ถึงระดับฌานก็รู้ชัดว่าไม่ถึงระดับฌาน จิตที่เป็นจิตของปุถุชน เป็นระดับปุถุชนก็รู้ชัดว่าเป็นจิตอย่างนั้น จิตที่เป็นจิตพระอริยบุคคลเป็นจิตพระอรหันต์ก็รู้ชัดว่าเป็นจิตอย่างนั้น จิตตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตไม่ตั้งมั่นจิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้นจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้น อันนี้ก็ท่านก็แจกแจงไปก็คือรู้สภาพจิตของตนมันเป็นยังไงก็รู้อย่างนั้นตามเป็นจริง ก็ขอผ่านไปอันนี้ให้ความเข้าใจเป็นพื้นฐานไว้เท่านั้น หมวดที่สี่ก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติตามดูรู้ทันธรรม อันนี้ก็แบ่งเป็นห้าหมวดใหญ่ด้วยกัน อย่างที่ได้บอกชื่อมาแล้ว มีหมวดนิวรณ์หมวดขันธ์ห้าหมวดอายตนะ หกคู่หมวดโพชฌงค์หมวดอริยสัจ ก็เริ่มไปตั้งแต่ หมวด ว่าด้วยนิวรณ์ซึ่งเป็นเรื่องฝ่ายกิเลสหรืออกุศล ก็บอกว่าตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลายคือในนิวรณ์ทั้งห้า แล้วก็ท่านก็แยกไปนิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างล่ะก็มีกามฉันทะ ความพอใจติดใจอยากได้ พยาบาทความขัดเคือง ไม่พอใจหรือ ความแค้นเคืองต่างๆแล้วก็ถีนมิทะความหดหู่ซึมเศร้า อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจแล้วก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้ ห้าอย่างนี้ก็ท่านก็บรรยายทีละอย่าง หรือว่า กามฉันทะ มีอยู่ภายในก็รู้ชัดว่า กามฉันทะมีอยู่ภายใน ในตัวเอง กามฉันทะไม่มีอยู่ในภายในก็รู้ชัด ว่ากามฉันทะไม่มีอยู่ภายใน กามฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นอย่างไรก็รู้ชัดอาการที่เป็นอย่างนั้นอาการที่กามฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น กามฉันทะที่เกิดขึ้นละไปได้อย่างไรก็รู้ชัดการที่ละได้อย่างนั้น กามฉันทะที่ละได้แล้วไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปได้อย่างไรก็รู้ชัด ความที่เป็นอย่างนั้นนี่เป็นตัวอย่างต่อไปนิวรณ์ข้ออื่นอีกสี่ข้อก็แบบเดียวกันอันนี้ก็ให้เห็นวิธีการพิจารณาคือการตามดูรู้ทัน สภาพจิตของตัวเอง ซึ่งมี กิเลสต่างๆที่เรียกว่านิวรณ์ห้าอย่างแต่ละอย่างเกิดขึ้นอะไรมันมีอยู่ก็รู้ว่ามันมีอยู่อะไรไม่มีก็รู้ไม่มีมันเกิดขึ้นอย่างไรมันละ ดับไปได้อย่างไรแล้วก็มันไม่เกิดขึ้นได้อย่างไรก็รู้ไปตามทันตามที่เป็นจริงอย่างนั้น อันนี้อาตมาให้ข้อสังเกตนิดหน่อยคือเรื่องนิวรณ์นี่จะปรากฏอยู่เสมอในการปฏิบัติธรรม อย่างในเรื่องการบำเพ็ญสมถะธรรมสมาธินั้นก่อนที่สมาธิขั้นที่จะถึงฌานแม้แต่ขั้นที่เรียกว่าอุปจารสมาธิซึ่งเป็นขั้นเฉียดๆเนี่ย สมาธินั้นจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่อนิวรณ์สงบ เพราะฉะนั้นนิวรณ์นี่จะมีบทบาทมากมาถึงเรื่องวิปัสสนานี่เราก็มาพูดถึงอีก มาตามดูรู้เห็นมันเพราะนั้นก็ควรจะกำหนดจดจำไว้จะเป็นการดีแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อกามฉันทะกับพยาบาท กามฉันทะนั้นแปลตามตัวก็แปลว่าความพอใจในกามซึ่ง จะพาให้เข้าใจผิดคือคำว่ากามในภาษาพระเนี่ยไม่ได้หมายถึงกามในอย่างที่เราพูดในภาษาไทย ถ้าพูดง่ายๆก็กามฉันทะนี่ความชอบใจ ชอบใจรูปเสียงกลิ่นรส หรืออารมณ์ต่างๆเท่านั้นแหละความชอบใจอารมณ์อะไรก็ตามก็เป็น เรื่องกามฉันทะถ้าพูดง่ายๆก็คือความชอบใจ พยาบาทก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไป อาฆาตแค้นเคืองผูกใจอะไรต่างๆพยาบาทที่เป็นเพียงความขัดใจความไม่ชอบใจนั่นเอง ความไม่ชอบใจเกิดขึ้นเรียกว่าพยาบาท ในกามฉันทะก็คือความชอบใจพยาบาทก็ความไม่ชอบใจ อันนี้เป็นเรื่องของการเข้าใจความหมาย พวกนี้เป็นนิวรณ์ไม่ว่าอยู่ในระดับที่ ละเอียดอ่อนเล็กน้อยหรือว่าจะแรงขึ้นก็ตาม มันก็จะเป็นอุปสรรคมารบกวนจิตใจได้ทั้งสิ้น นี่ก็ขอต่อไป ข้อพิจารณาในหมวดต่อไปของธรรมานุปัสสนาก็คือเรื่อง ของขันธ์ห้า ท่านก็บอกว่า ตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลายคือในอุปาทานขันธ์ห้าขันธ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานห้าประการ แล้วก็ขันธ์ห้ามีอะไรบ้างก็เคยพูดไปแล้ว มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปธรรมส่วนร่างกายเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆสัญญาก็คือความจำได้หมายรู้ข้อมูลความคิดสังขารก็คือ ตัวกระบวนความคิดและคุณสมบัติที่ปรุงแต่งความคิดนั้นทั้งดีทั้งชั่ว แล้วก็วิญญาณ ตัวความรู้ที่เข้ามาทางอายตนะ ถือทางรับรู้ทั้งหกทาง ทีนี้ก็ ให้ ตามดูรู้ทันเรื่องเบญจขันธ์นี้หรือขันธ์ห้านี้ก็แยกไปทีละอย่างตั้งแต่รูปว่ารูปคืออย่างนี้ การเกิดขึ้นของรูปเป็นอย่างนี้ การดับ ไปของรูปเป็นอย่างนี้ แล้วต่อไปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เช่นเดียวกัน ต่อไปหมวดที่สามก็คือเรื่องอายตนะหกคู่คือภายในหกภายนอกหก อันนี้ก็จะบอกว่าตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลาย คือในอายตนะทั้งภายในและภายนอกหกคู่ด้วยกัน แล้วก็ท่านก็บรรยายอายตนะภายในหกภายนอกหกอะไรล่ะก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจภายใน ภายนอกก็รูปเสียงเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดในใจ เรื่องราวที่ใจคิดทั้งหลายก็ตามดูรู้ทันก็ไปตั้งแต่ว่าเอายกตัวอย่างตามาเป็นคู่กับรูป ก็รู้ชัด ตาก็รู้ รูปก็รู้แล้วก็ สัญญชน์ที่เกิดขึ้นโดยอาศัยตากับรูปนั้นก็รู้อันนี้สัญญชน์นี่เป็นศัพท์หนึ่งที่ ต้องทำความเข้าใจ สังโยชน์นั้นก็เป็นชื่อของกิเลส กิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์เรียกว่าสัญญชน์มีสิบประการในที่นี้จะไม่แจกแจง ก็ให้รู้ว่าเป็นกิเลสที่ผูกมัดใจก็แล้วกัน ผูกมัดใจสัตว์ไว้กับความทุกข์หรือมัดใจผูกมัดสัตว์ไว้กับสังสารวัฏก็ได้ เอาเป็นว่าสังโยชน์ก็คือกิเลส กิเลสที่เรียกว่าสังโยชน์นี้มันอาศัยตากับรูปเกิดขึ้น ก็รู้จักมันรู้รู้ทันมันรู้ไอ้สังโยชน์ที่เกิดขึ้น เวลาเรา มีตามองเห็นรูปแล้วเกิดกิเลสอะไรขึ้นมาเกิดความพอใจเป็นต้นอ้าวก็รู้รู้ทันในตัวกิเลสนั้น แล้วก็ สัญญชน์นั้นที่ยังไม่เกิดมันเกิดขึ้นอย่างไรก็รู้ และสัญญชน์ที่เกิดขึ้นแล้วละไปได้อย่างไรก็รู้ สัญญชน์ที่ละไปแล้วจะไม่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปอย่างไรก็รู้ แล้วต่อไปก็อย่างเดียวกันหูเสียงจนกระทั่งถึงใจกับธรรมารมณ์ก็รู้ตามนั้นอันนี้ก็คือการ รู้เข้าใจถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของตนเอง อาตมาจะผ่านไปก่อนตอนนี้จะยังไม่ ประมวลความให้ฟังเอารายละเอียดไปก่อนต่อไปหมวดที่สี่ก็เป็นเรื่องของโพชฌงค์ ซึ่งอยู่ในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเหมือนกัน ก็บอกว่า ตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลายคือในโพชฌงค์เจ็ดประการโพชฌงค์ก็องค์ธรรมที่ เป็นส่วนประกอบของการตรัสรู้เจ็ดประการ ก็มีสติความระลึกได้ธรรมวิจยะการวิจัยหรือเฟ้นธรรม วิริยะความเพียรปีติความอิ่มใจปัสสัทธิความผ่อนคลายสงบเย็นกายใจ แล้วก็สมาธิความมีใจตั้งมั่น แล้วก็อุเบกขาความวางใจเป็นกลางเรียบ สงบ อันนี้ก็เอามาพิจารณาในที่นี้ก็คือว่า โพชฌงค์ที่เป็นกุศลธรรมดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นในใจเราก็รู้มันทีนี้รู้อาการเข้ามาทุกอย่างรู้ตัวมันตามความเป็นจริงตั้งแต่ว่ามีไม่มีแล้วมันเกิดขึ้น หรือว่ามันจะเต็มบริบูรณ์อย่างไรท่านก็ให้รู้ท่านก็เลยบรรยายว่า สติสัมโพชฌงค์มีอยู่ภายในก็รู้ว่าสติสัมโพชฌงค์นั้นมีอยู่ในภายในของเรา สติสัมโพชฌงค์ไม่มีอยู่ภายในก็รู้ว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีอยู่ภายในเรา สติสัมโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างไรก็รู้ชัดอย่างนั้น สติสัมโพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วเจริญเต็มบริบูรณ์ได้อย่างไรก็รู้ชัดอย่างนั้น แล้วต่อไปก็บรรยายถึง โพชฌงค์ข้ออื่นจนกระทั่งครบเจ็ดอย่างอันนี้ก็ ให้เห็นวิธีการพิจารณาหรือตามดูของท่าน ต่อไปก็หมวดที่ห้าหมวดสุดท้าย หมวดสุดท้ายก็เป็นเรื่องของอริยสัจสี่ ก็บอกว่า ตามดูรู้ทันธรรมในธรรมทั้งหลายคือในอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็ เริ่มตั้งแต่ว่ารู้ ชัดตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์รู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกขสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์รู้ชัดว่านี้เป็น ทุกขนิโรธความดับทุกข์ รู้ชัดว่านี้เป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับทุกข์หรือมรรค นี่ก็รู้ชัดตามเป็นจริง ก็คือว่า อะไรที่มันมีอยู่ที่อยู่ในจิตใจของเราที่เป็นทุกข์ก็รู้ว่าอันนี้เป็นทุกข์ อันไหนเป็น สมุทัยก็รู้ว่าเป็นสมุทัยอันนี้ก็เป็นการรู้ตามเป็นจริงแง่หนึ่ง คือบางทีเรื่องเดียวกันนั่นแหละจะพิจารณาในแง่เป็นนิวรณ์ก็ได้ มองในแง่เป็นสมุทัยก็ได้เหมือนอย่างว่า กามฉันทะเนี่ยเกิดขึ้นในใจเมื่อกี้นี้เราพิจารณาว่าออกกามฉันทะมีอยู่ในใจเราหรือไม่มีก็รู้ตามเป็นจริงเกิดขึ้นอย่างไร ละไปได้อย่างไรอะไรก็ รู้ชัดไปตามนั้นตอนนี้เรารู้ชัด อย่างกามฉันทะนี่ อ้าวเรามีกามฉันทะเราก็ ตรวจดูในแง่ของอริยสัจเราก็บอกได้ว่าอ๋ออันนี้เป็นทุกขสมุทัยในกามฉันทะนี่เราบอกได้เลยเป็นทุกขสมุทัย แล้วมีธรรมะข้อไหนมาเราเอามาสิเราบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นทุกข์อันนี้เป็นสมุทัยอันนี้เป็นนิโรธอันนี้เป็นมรรค จะมีความสงบใจ เกิดขึ้น ภาวะว่าง ไม่มีกิเลสเราก็บอกได้อันนี้เป็นทุกขนิโรธ ถ้าหากว่าเกิดมี ตัวศรัทธาขึ้นมา หรือมี ความเพียรขึ้นมาที่ถูกต้องเราก็บอกว่าอันนี้เป็นมรรคอย่างนี้เป็นต้นเราก็บอกได้อันนี้ เป็นทุกข์อันนี้เป็นทุกขสมุทัยนี้เป็นนิโรธนี้เป็นมรรค อันนี้ต่อจากนี้ ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าขยายความเรื่องอริยสัจนี่ยาวที่สุด ก็ขยายความตั้งแต่ว่าเอาแล้วทีนี้ก็ทุกข์เป็นอย่างไร พระองค์ก็ขยายความไป แล้วเมื่อ กระจายความไปแล้วว่าทุกข์คืออะไรแล้วก็ยังไปให้คำจำกัดความแต่ละอย่างนั้นอีกเช่นบอกว่าชาติเป็นทุกข์ชราเป็นทุกข์มรณะเป็นทุกข์ไปแล้ว พระองค์ก็ไปขยายความอีกว่าชาติคืออะไรชราคืออะไรมรณะคืออะไรแต่ละอย่างนี่ให้คำจำกัดความหมด ก็เลยทำให้สูตรนี้ยาวมากในตอนว่าด้วย อริยสัจสี่ ต่อไปก็จะบอกว่าทุกขสมุทัยอริยสัจนี่คืออะไรก็จะได้พูดถึงตัณหา แล้วก็แยกขยายตัณหาออกไป แล้วก็พูดถึงที่เกิดที่ดับของตัณหานั้น ซึ่งจะกระจายไปถึงเรื่องปิยสุรูปสาตรูปถึงหกสิบประการด้วยกันก็เลยยืดยาวมาก พอจบเรื่องนี้ไปแล้ว ก็จะไปถึง ทุกขนิโรธก็จะ ตั้งคำถามว่าทุกขนิโรธนั้นเป็นอย่างไรก็จำกัดความให้ความหมายถึง ความดับตัณหา แล้วก็ถึงว่าที่ไหนที่ตัณหา จะดับไป ก็จะพูดถึงการที่ว่าตัณหาเกิดขึ้นที่ไหนก็ดับไปที่นั่นพูดถึงปิยรูปสาตรูป อันเป็นที่เกิดที่ดับ และอันเป็นที่ดับของตัณหาเหล่านั้นละเป็นที่ละทั้งตัณหาเหล่านั้นด้วย แล้วสุดท้ายก็จะพูดถึง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็คือข้อมรรค แล้วก็จะให้ความหมายของมรรคนั้นว่าได้แก่มรรคมีองค์แปดประการ มีสัมมาทิฏฐิจนกระทั่งถึงสัมมาสมาธิแปดข้อแล้วเสร็จแล้วพระองค์ก็จะ ขยายความอีกว่าแต่ละข้อตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธินั้นมีความหมายอย่างไร เช่นว่าสัมมาทิฏฐิคืออะไรก็จะให้คำจำกัดความถึงการที่รู้เข้าใจ ในทุกข์ในสมุทัยในนิโรธในมรรค จนกระทั่งถึงว่า สัมมาวาจาคืออะไรคือ เจตนาที่เว้นจากการพูดเท็จพูด คำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้ออะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็คือ การให้ความหมายของอริยสัจในข้อมรรคแต่ละอย่าง จนกระทั่งครบบริบูรณ์ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของสติปัฏฐานสี่ซึ่งได้พูดมาจนครบหัวข้อทั้งสี่แล้ว ก็มีรายละเอียดพอสมควร ถึงแม้จะไม่ถึงรายละเอียดสมบูรณ์การนี้ก็เรียกว่า เป็นรายละเอียดที่พอสำหรับการพูดกันในระยะเวลาที่สั้นๆอย่างนี้